สวัสดีครับ หลานยาย ไอที ช่างหนึ่งซ่อมด่วนนะครับ เครื่องนี้คือ Oppo A ห้าสาม นะครับ ตัวนี้ติดรหัสผ่านหน้าจอนะครับ ติดรหัสผ่านหน้าจอ กดโทรฉุกเฉินนะครับ กดโทรฉุกเฉินก็จะประมาณนี้ แล้วก็คือใส่รหัสผ่านผิดเกินจำนวนครั้งนะครับ มันก็ก็เลยล็อกนะครับ ถ้ากรณีที่ใส่รหัสผ่านผิดเกินจำนวนครั้งนะครับ ต่อให้เราใส่ถูกยังไงมันก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาดูการปลดล็อกนะครับ รุ่นนี้จะสามารถปลดล็อกออนไลน์ได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจที่อยากปลดล็อกออนไลน์เพียง สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าส่งมาร้าน สองร้อยห้าสิบ บาท ปลดล็อกออนไลน์ สองร้อย บาทนะครับ ถ้าใครนำมาที่หน้าร้านนะครับ สามารถรอรับได้เลยนะครับ โอเค ร้านหลานยาย ไอที ตั้งอยู่ในโลตัส สาขาศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ โอเค มาเริ่มปลดล็อกกันเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการปลดล็อกออนไลน์ทำตามในคลิปได้เลยนะครับ ในระหว่างที่ผมรีโมทไป โอเค ปิดเครื่องให้ดับสนิทครับ ปิดเครื่องครับผม ปลดรหัสผ่านหน้าจอรุ่นนี้กับปลด Gmail คนคนละอย่างกันนะครับ ปลดรหัสผ่านหน้าจอนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ปลดล็อก Gmail ก็ สองร้อย บาทเหมือนกัน แต่ถ้าใครติดทั้ง Gmail ทั้งรหัสผ่านนะครับ ถ้าให้ทำทั้งสองลดให้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเค เริ่มเลยครับ กดปุ่มบวกลบนะครับ ค้างไว้ปึ๊บ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี นะครับปึ๊บ พอเครื่องเข้าแล้วปล่อยมือครับ โปรแกรม โปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ จืด เห็นไหมครับ ข้างล่างจะวิ่งถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ
บริษัท
โอเค เสร็จแล้วครับผม ตัวนี้ก็รอนะครับ ทีนี้
แล้วผมก็งัดแล้วก็กดปุ่มมันนี่แหละ
โอเค รอนะครับ ทีนี้ โปรแกรมก็ โปรแกรมเนี่ย คือเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้ตัวเครื่อง รอแค่ตัวเครื่องครับ
ขาดทุน
รอ รอมันรันอยู่นะครับ
เราทำทางการเงินอยู่ อันนี้เป็นมือสองหรือมือหนึ่งครับ
โอเค ตัวเครื่องก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ
เล็งๆไว้ก่อนเผื่อเครื่องนี้ไม่ได้
โอเค รอดูกัน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้
Oppo เหรอครับ
แล้วเครื่องท่านเป็นอะไรเนาะ
เอ่อเครื่องมันค้างค่ะ
โอ้โหโลโก้เนาะ
จ้ะ
ค้างแล้วก็ไม่ไปไหนเลยผมก็เลยแงะแกะงัด
โอ้ซัมซุง
vivo อะไรเนาะครับจำได้ไหม
บี ห้า ครับครับ
อ๋อตัวท็อป
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของมันแล้วก็สเปคแล้วก็ราคา
โอ เอฟ ไฟ สามสองกิกครับ
ใช่ค่ะตัวนี้จะความจำเครื่องอยู่ที่สามสิบสอง
ใช้เมมได้ป่ะ
ได้ค่ะจะเน้นเพิ่มได้ ก็จะเป็นตัว ถ้าตัวหกสิบสี่ก็จะ เป็นพวกนี้นะ ก็จะเป็นของ Redmi เก้า ซี ตัวนี้แรมสามความจำเครื่องหกสิบสี่ตัวนี้ราคาจะเข้า
ตัวไหนที่ไอ้สเปคสูงๆขึ้นมา
เอ่อ
ใช้ทูไหม ใช้ใช้ซิมทูหรือเปล่า
ทูครับ
ใช้ทูไหม
เอ ห้า สองพันยี่สิบตัวนี้ ตัวนี้ใช้ซิมอย่างเดียว
อ๋อ
ตัวนี้แรมสามความจำเครื่องหกสิบสี่ แต่ยังเป็นตัวใหม่อยู่
แบตเตอรี่ห้าพัน
เอาตัวนี้แบตเตอรี่ห้าพันครับ น่าจะทน
พี่เล่นเกมไหมถ้าไม่เล่น
ไม่ไม่ไม่
ถ้าไม่เล่นนะยิ่งทนนะ
ผมไปผมทำงานแล้วก็ธุรกรรมการเงินอย่างเดียวครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรครับ
ตัวนี้สามสามเก้าศูนย์ค่ะ
สามใส่ซิมทูอย่างเดียว
ค่ะ แรมสามแต่ว่ามันเป็นตัวตัวใหม่อยู่ค่ะยังยังก็มันตัวละหกพันห้าค่ะ
อันเดี๋ยวลองลองซ่อมตัวนั้นก่อนถ้าถ้า
เดี๋ยวให้ช่างมาดูให้
ได้ยังไงเดี๋ยว ครับ นั่งรอ
รอก่อนนะคะ
โอเคครับ หมุนติ้ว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 แล้วนะครับ โอเค ใกล้จะเข้าหน้าจอแล้วล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ โอเค ถอดออกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นประมาณนี้แล้ว ถ้ามาถึงหน้านี้แล้วนะ ถอดสาย ยู เอส บี ออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอนะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนนี้จะค้างโลโก้นานหน่อยนะครับ แล้วก็รีสตาร์ทหลายรอบ ก็ลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็รออย่างเดียวครับ ผมมันจะช้าเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับ นะครับ สำหรับปลดหน้าจอกับ Gmail ในคราวเดียวนะครับ สามร้อย บาทนะครับ โอเค ผมคิดว่ามันคุ้มค่านะครับ ตัวนี้เสีย สามร้อย บาทแล้วกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม โอเค ถ้าปลดแค่รหัสหน้าจอ สองร้อย บาทนะครับ ปลดทั้ง Gmail แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ตัวนี้เสีย สามร้อย บาทนะครับ คิดว่าผมคิดว่าคุ้มนะครับ ตัวนี้ โอเค มาถึงหน้านี้แล้วเนาะ ก็กดถัดไปครับ ก็กดถัดไปครับ ยอมรับนะครับ แล้วก็ถัดไป ตัวนี้ปิดไว้ก่อนเนาะ โอเค ถัดไป อืม ตัวนี้ก็กดข้ามเลยครับ อย่าเพิ่งเกาะ Wi-Fi นะครับ กดข้ามครับ โอเค เพิ่มเติม เพิ่มเติม ยอมรับ แล้วก็ตัวนี้ภายหลังครับ ภายหลัง ถัดไป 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 นะครับ ตัวนี้กดข้ามครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว ยินดีต้อนรับแล้ว แล้วก็เริ่มใช้งานโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ขอบคุณมากๆครับ สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ